เอ็ม วี ในวันที่ สิบเจ็ด นี้ด้วยครับผม ก็เพลงปล่อยแล้วทาง iTunes Store ครับ แล้วก็ สิบเจ็ด นี้ก็จะปล่อยทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยครับผม ก็ฝากเพลง Spaceman ด้วยนะครับทุกคน
ค่ะกับการร่วมงานกับเกาหลีค่ะล่าสุดเนาะมีการโชว์ผลงานของเราด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ตื่นเต้นมากๆครับผมก็ทางเกาหลีเนี่ยเลือกเลือกผมไปแล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับผมที่ทางเขาเนี่ยเลือกผมไปครับ ก็เลยต้องซ้อมแล้วก็ต้องบอกว่า ลงทุนกับการทำคอนเทนต์เขาเรียกว่าทำตัววิดีโอคลิปส่งไปนะครับเยอะมากๆครับผมแล้วก็อยากให้ตัว ตัว โชว์นี้เนี่ยเป็นที่น่าจับตามองของทั้งทั้งโลกนี้เลยครับผมเพราะว่าเพลงที่เปิดเนี่ยก็เป็นเพลง Spaceman ที่เป็นเป็น perform ครั้งแรกด้วยครับผมในงานนี้ครับ
ย้อนกลับไปเราคิดวางคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างให้คอนเซ็ปต์พี่มิวมายังไงบ้าง
ตัวตัวคอนเซปต์นะครับผมคือทางเกาหลีเนี่ยคือคือบอกเลยว่าคือแล้วแต่เลยครับผมว่าอยากโชว์ยังไงบ้าง แต่ด้วยความเพลง Spaceman เนี่ยเราตกลงกับฮอนว่าอยากได้เพลงเพลงหนึ่งที่มันมันมีความอวกาศมากๆและอยากได้เป็นเป็น Spacey Love Song ครับผมก็เลยคิดว่าอ่างั้นเราทำโชว์ให้มันดูอวกาศดีกว่า แล้วก็เป็นการแบบถ่าย long take ทั้งอันเลยครับผมก็จะมีการใช้เขาเรียกว่าไอตัวฉากเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นดูเป็นเป็นคล้ายๆอยู่ต่างดาว แล้วก็จะมีไฟที่ยิงขึ้นมาด้วยครับผมเหมือนแบบเป็นเอเลี่ยนอะไรประมาณนี้
ค่ะล่าสุดเห็นไลฟ์แบบขายของในเถาเป่าเนาะแล้วมีวิดีโอคอลคุยกับแฟนด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ก็บอกว่า คือคือดีใจครับผม แล้วก็ นานๆครั้งจะมีโอกาสได้เจอแฟนๆ เพราะว่าเรื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วยแล้วยิ่งแฟนๆต่างชาติเนี่ยโอกาสที่ไปเจอตอนกับเขาตอนนี้เนี่ยยากมากๆครับผมก็เลยคิดว่าคงจะอีกสักปีหน้า คาดว่าคงจะได้มีโอกาสได้ไปแฟนมีตอะไรพวกนี้ครับผมแต่ว่าพอได้วิดีโอคอลก็รู้สึกว่าเออเราเราเห็นความคิดถึงของแฟนๆต่างชาติ แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากมีโอกาสไปเจอเขามากๆเลยครับอยากจะขอบคุณที่คอย support ด้วยครับผม
ค่ะแล้วฮอต
แสดงว่ามีแสดงว่ามีฐานแฟนๆต่างชาติเพิ่มมากขึ้นว่าเราได้ร่วมงานกับต่างประเทศมากขึ้นอย่างนี้เหรอคะพี่มิว
ใช่ครับผมก็ก็ต้องต้องต้องบอกว่าประทับใจแฟนๆ มากๆ จริงๆ เพราะว่าอย่างตัวเพลง Spaceman ครับผมไอตัวชาร์ตที่ติดใน iTunes เนี่ยติดอันดับหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ประเทศได้ครับแล้วก็มีติดอันดับในประเทศอื่นๆอีกเกือบ
ค่ะ
สี่สิบ ประเทศครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆ จริงๆ แล้วก็หวังว่าไอตัวเพลงนี้เนี่ยจะ สื่อ เขาเรียกว่าเป็นภาษาสากลที่ทั้งโลกเนี่ยสามารถเข้าใจกันได้ครับ
ค่ะแล้ว Worldwide Worldwide Song ลำดับที่เจ็ดพูดถึง Worldwide Song ลำดับที่เจ็ดนะคะพี่มิว
ครับผมโหตื่นเต้นมากๆครับผมตื่นเต้นมากๆจริงๆพอเราเห็นตัวอันดับที่ขึ้นมาแล้วว่าเราได้อันดับเท่าไหร่บ้างยังไงเนี่ยตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ คือคือดีใจแทนทั้งตัวเราเองทั้งแฟนๆที่คอย support ทั้งทุกทีมงานทุกๆคนด้วยที่คอยช่วยเหลือเราทั้งฮอนด้วยแล้วก็ทีมงานตัวสตูดิโอเองด้วยครับผมอยากจะขอบคุณทุกคนมาก
พี่มิวชินหรือยังคะกับการติดเทรนด์ทวิตโลก
ๆขอ
ชินหรือยังคะกับการติดเทรนด์
อย่างล่าสุดโชว์เราก็ติดเทรนด์ทวิตโลกในหลายประเทศเรา
เทรนด์ทวิตโลก
ก็ยังยัง
เรารู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายหรือว่ายังไงมะ
เกินความคาดหมายครับถ้าถามว่าชินไหมยังไม่ชินจริงๆครับผม
อืมอืม
ทุกครั้งที่ขึ้นตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นมากๆเพราะรู้สึกว่าการที่ขึ้นเทรนด์ทวิตโลกเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมากๆมันไม่ได้ง่ายเลยครับผมแต่มัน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 เป็นเพราะแฟนๆทุกๆคนช่วยเหลือกันก็เลยรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เลย
แต่ล่าสุดก็มีการร่วมงานกับศิลปินต่างประเทศเนาะที่เป็นของ
ใช่ครับฮอนครับผม
เป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าจะมีการปล่อยในช่วงนี้ด้วย
ครับผมน่ารักมากๆก็ตัวเพลง Spaceman เนี่ยครับผมก็ปล่อยปล่อยทางไอทาง iTunes Store ไปเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าตัว Music Video แล้วก็แพลตฟอร์มช่องทางอื่นๆที่ฟังออนไลน์ได้เนี่ยจะปล่อยวันที่ สิบเจ็ด นี้ครับผมทั้งทั้งเจมส์ทั้งแอนดี้น่ารักมากๆเลยตอนคุมอัดร้องทั้งสองคนก็ตั้งใจมากๆเราอัดกันทั้งหมด เจ็ด ชั่วโมงไม่มีเวลาพักเลยครับ เจ็ด ชั่วโมงจริงๆครับผมก็คืออยู่ในห้องอัดยาวทั้ง เจ็ด ชั่วโมงเลย
เสียดายไหมคะที่เราอาจจะไม่ได้แบบเจอหน้ากันแล้วร่วมงานกันแบบ
โอ้เสียดายมากครับพี่ เพราะว่าแผนแผนจริงๆ คือถ้าถ้าเราสามารถคือไม่ได้มีถ้าไม่ได้ติดช่วงโควิดเนี่ยเขาจะให้เราบินไปอัดที่เมที่ที่อังกฤษครับผมแต่ว่าพอด้วยโควิดเนี่ยทำให้เราต้องอัดข้ามข้ามประเทศกันแล้วก็ส่งไป mix ที่นู่นอะไรเงี้ยครับ
พอมันว้าวมาเรื่อยๆนี่มีโปรเจกต์ต่อไปมีคนต่อไปที่จะมาร่วมงานด้วยอีกไหมคะ
มีอีกค่อนข้างจะหลายคนเลยครับผม
กระซิบได้ยังครับพี่มิว
<laughs> ก็เป็นเพลงสากลแล้วกันครับเป็นเพลงสากลแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเป็นของประเทศไหนนะครับผมแต่ว่าคิดว่าประมาณช่วงปลายปีคงได้ฟังอีกเพลงหนึ่งครับผม
ค่ะแล้วฮอตขนาดนี้ค่าตัวจะแบบว่า up อัปเดตไหมคะจะแบบเพิ่มปรีดไหมคะ
ใช่นะครับ
ว่าฮอตขนาดนี้ค่ะ worldwide ระดับโลกเนี้ยค่าตัวจะแบบมีขึ้นเพิ่มขึ้นไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าถ้าเรื่องเรื่องค่าตัวใช่ไหมถามผู้จัดการเลยครับ <laughs> ผู้จัดการเป็นคนตั้งผมไม่ได้ตั้งเองอะ ก็ก็คิดว่าอยู่อยู่ที่เรื่องการทำงานนะครับผมเรื่องอยู่ที่ scope งานว่าในในแต่ละ scope งานเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
มีศิลปินคนไหนที่อยากจะร่วมงานเป็นพิเศษอีกไหมคะที่เป็นแบบชาวต่างชาติ
ไม่มีครับผมก็เป็น เอฟ ซี Ed Sheeran ครับเอาจริงๆอยากไปดูคอนเสิร์ตเขามากเลยตอนนี้ <laughs> คืออยากเพิ่งร่วมงานเลยอยากไปดูคอนเสิร์ตเขามากๆเลยตอนนี้ครับผม
พี่มิวพี่มิวอย่างช่วงนี้เขาเริ่มปลดล็อกเขาเริ่มจะบินไปต่างประเทศเราเรามีแผนมาแผนต่างประเทศเราเริ่มกลับมามาที่จะต้องบินไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยมันเริ่มมีมา
อ๋อ คือคือคือตอนนี้แบบกำลังกำลังจะถ่ายซีรีส์ครับผมเลยเลยคิดว่าแผนที่บินไปทำงานต่างชาติเนี่ยคงประมาณช่วงปีหน้าเพราะว่ากะว่าอยากให้ซีรีส์ The Ocean Eye เนี่ยถ่ายเสร็จเรียบร้อยก่อนครับ
อืม
แต่ว่าก็จะมีทีมต่างชาติที่เข้ามาช่วยทำงานด้วยครับ
อืม
เดี๋ยวเขาจะบินมาที่ไทยแล้วมาช่วยกัน
อ่ะแล้วแผนต่างประเทศที่เราจะต้องบินไปอย่างงานอย่างงาน meeting ที่มันเลื่อนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมีมามันเริ่มกลับมามาเริ่มวางแผนมา
ครับผม เขาก็เริ่มกลับมาเช็คคิวของช่วงปีหน้าแล้วครับผมเพราะว่ามันมันมันก็ติดด้วยสถานการณ์ต่างๆใช่ไหมครับผมก็ประมาณช่วงปีหน้าเราก็คาดว่าช่วงปีหน้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสไปไปถ่ายซีรีส์หรือว่าหนังของต่างประเทศด้วยแต่อาจจะยังบอกไม่ได้นะครับ
ซีรีส์อันนี้ก็คือเบรกไว้ก่อนเลยไงครับพี่มิว
ซีรีส์ไหนครับ
ซีรีส์ที่เราทำอะค่ะ
The Ocean Eye ใช่ไหมครับ
The Ocean
คือตอนตอนนี้คือ เหมือนเราโดนเลื่อนมาตั้งแต่ตอนเดือนเมษายนแล้วครับผมแล้วก็เร็วๆนี้คิดว่าคงจะได้เปิดกล้องแล้วเพราะว่าเหมือนเรื่องนโยบายต่างๆเนี่ยเริ่มคือสามารถถ่ายทำได้แล้วเกินห้าสิบคนเลยครับผมเร็วๆนี้มั้งใช่ไหมเร็วๆนี้ คิดว่าน่าจะก็น่าจะได้ถ่ายแล้วครับ
อ่ะขออนุญาตถามกับล่าสุดที่มันมี วิเทรนเหมือนกันแบบ ผลงานเราติดเทรนด์ในก๊อฟของ ฝั่ง อยากชี้แจงไงบ้าง
อ๋อ อ๋อครับผมที่เรื่องเรื่องเทรนทวิตใช่ไหมครับผมคือคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมือนเราสัมภาษณ์ไปแล้วตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีครับผมแต่ว่าเหมือนมันมันกลับมาได้ไงผมก็ไม่ค่อยแน่แน่ก็ไม่ค่อยแน่จะแน่ใจเหมือนกันแต่เราคิดว่าเหมือนมันเป็นเรื่องที่ผ่านผ่านไปแล้วเลยไม่ได้สนใจมากครับผมเพราะว่าตอนนั้นเราก็มัวแต่ตื่นเต้นกับไอตัวงานของเกาหลีอันล่าสุดอยู่ครับผมแล้วก็วางแผนเรื่องการปล่อย Spaceman ด้วย ก็เอาจริงๆตอนเนี้ยยังแก้ เอ็ม วี ไม่เสร็จเลยครับผม เอ็ม วี แก้มาห้ารอบเลยครับทุกคนก็คาดว่าอยากจะทำให้ตัวผลงานเนี้ยมันเต็มที่สุดๆ ทั้งตัวเราเองทั้งตัวฮอนแล้วก็ตัวสตูดิโอด้วยก็ปล่อย สิบเจ็ด นี้ฝากติดตามด้วยนะครับผม
พอมันกลับมาเป็นเรื่องราวอีกครั้งมันมีผลกระทบต่องานเราไหมครับ
ขอโทษไม่ค่อยได้ยินเลย
พอพอมันกลับมามีข่าวอีกครั้งมันมีผลกระทบต่อตัวเราไหมครับกับเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าถ้าสำหรับเรื่องงานก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยครับ ก็รู้สึกว่าคืองานทุกอย่างก็ปกติมากๆแล้วก็เหมือนเหมือนพอจากกระแสของตัว Spaceman ที่ปล่อยไปแล้วติดอันดับแบบมันหลายประเทศอะไรเงี้ยครับผมตัวงานเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ก็มีทั้งซีรีส์ทั้งหนังติดต่อเพิ่มเข้ามาด้วยครับ
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆทั้งไทยและเทศบ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยครับเหมือนที่แบบพูดทุกๆครั้งเลยอยากจะขอบคุณทุกคนมากจริงๆเพราะว่ากำลังใจแล้วก็ความรักที่ทุกคนคอย support ผมเนี่ยมันทำให้ผมมีวันนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ คือเราสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอเนี่ยเพื่อตอบแทนแฟนๆทุกคนก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้มีความสุขมากๆแล้วก็หวังว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะได้เจอทุกคนนะครับผม
ถามถึงแฟนเลยค่ะจะเจอแฟนคลับมีแผนเจอแฟนคลับมีอยากจัดคอนเสิร์ตอยากพบปะบ้างไหมคะไม่ได้เจอนานแล้ว
โอ้ยอย่าอย่าอย่าสิครับถ้าถ้าจัด festival ได้เมื่อไหร่หรือว่าจัดคอนเสิร์ตได้เมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบไปเลยครับผมอยากไปร้องเพลงกับทุกคนมากๆเลยครับผม
แสดงว่ามีแผนในหัวพี่มิวเหมือนกันว่าอยากจะอยากเจอแล้วตอนนี้
มีมีครับผมก็ก็น่าถ้าคอนเสิร์ตเนี่ยน่าน่าจะเป็นช่วงปีหน้าครับส่วน festival เนี่ยก็เหมือนแต่ละงานก็ยังเลื่อนอยู่เลยนะ <laughs> ก็รอให้ รอรอไปเจอทุกคนอยู่ครับผมก็เห็นหลายๆคนก็ซื้อบัตรไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่างานเลื่อนอยู่ก็ก็เอาก็เอาใจช่วยนะครับทุกคนทั้งตัวงานด้วยทั้งตัวแฟนๆด้วยครับ
เรียบร้อยไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดแมสให้ถ่ายรูปค่ะ
โอเค
คุณครับผม
อันนี้หน่อยค่ะ